สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของนางเอกหมอลำอย่างยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักที่เราเนี่ยได้เห็นกันนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าช่วงนี้หมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ได้มีการเดินสายออกงานกันนั่นเองนะคะ ก็เห็นคิวงานตารางงานในเดือนมกราคมที่ได้มีการอัปเดตออกมา ก็ถือได้ว่าคิวงานเนี่ยแน่นมากๆเลยนะคะ ที่เราเนี่ยได้เห็นกันแฟนๆหลายๆ คนก็ต่างสนับสนุนส่งกำลังใจนะคะ ให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ตลอดแล้วก็เรื่อยๆเลย แล้วก็ครั้งนี้นะคะ เราก็ได้เห็นยูกิเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ เวลาที่เธอเนี่ยเดินทางหรือว่าอยู่บนรถเตรียมไปทำการแสดงอะไรต่างๆ ก็มักจะเห็นเธอเนี่ยมีการมาอัพสตอรี่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันที่ 15 มกราคมเนี่ยนะคะ ทางคณะหมอลำเสียงวิหค ก็ได้มีการอัปเดตคิวงานออกมานะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกัน โดยในครั้งนี้นะคะ หมอลำเสียงวิหคก็มีการทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ ที่อำเภอลำปลายมาศนั่นเอง แฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็ต่างได้มีการไปรอติดตาม แล้วก็รอสนับสนุนผลงานของหมอลำเสียงวิหคกันเนี่ยเยอะมากๆนั่นเองนะคะสำหรับครั้งนี้ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะ จะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับงานในครั้งนี้ก็คืองานที่อำเภอลำปลายมาศที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็คือมีความพิเศษนั่นเองนะคะ ก็เหมือนว่าทางแฟนเพจของหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ได้มีการโพสต์นะคะว่า วันนี้ห้ามพลาดเชิญมารวมตัวกันที่สวนใบหม่อน สถานีขี่ช้างอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ชวนทุกคนในจังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่ใกล้เคียงและพื้นที่ไม่ใกล้เคียงก็มาโลดครับ ชมหมอลำเสียงวิหควันนี้นอกจากความม่วนความสนุก ยังมีสิทธิ์ลุ้นโชคทองจำนวน 2 รางวัล เพียงเขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์ที่หลังบัตรเข้างาน เท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นทองไปใส่กันฟรีๆ โอกาสแบบนี้จะพลาดได้ไง ประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าครั้งนี้หมอลำเสียงวิหคเนี่ยจะมีการแจกสร้อยคอทองคำ2รางวัลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบว่าน่าลุ้นมากๆนะคะ แค่เข้าไปรับชมนะคะ มีการเขียนชื่อนะคะ อยู่หลังบัตรนั่นเอง เขียนชื่อเขียนเบอร์โทรเนี่ยนะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะสำหรับงานในครั้งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าแค่เข้าไปรับชมเนี่ยก็ได้ความสนุกสนานแล้ว แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นทองด้วยก็ถือได้ว่าแฟนๆชาวบุรีรัมย์เนี่ยนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ครั้งนี้หมอลำเสียงวิหคเองนะคะ ก็ต่างบอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ มารับชมกันจริง ๆ ประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่พิเศษจริง ๆนะคะสำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหค นานๆทีนะคะ เราเนี่ยจะเห็นกิจกรรมดีๆ แบบนี้แล้วก็ถือได้ว่าเป็นรางวัลที่มีมูลค่าสูงมากๆนั่นเอง ครั้งนี้ก็มารอลุ้นกันนะคะแฟนๆหลายๆ คนก็ต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นประมาณว่าอยากจะไปรับชมที่หน้างานมากๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะยังไงก็ต้องมารอลุ้นกัน แล้วงานครั้งนี้ก็ยังมีไลฟ์สดกลุ่มปิดให้แฟนๆเนี่ยได้มีการซื้อบัตรเข้าไปรับชมกันด้วยนะคะ โดยราคา 149 บาทเนี่ยสามารถรับชมได้ 2 วันเลยก็คือวันที่ 15 แล้วก็ 16 นั่นเองนะคะ แฟนๆก็อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ เข้าไปรับชมกันรับรองว่างานนี้เนี่ยสนุกครบรสอย่างแน่นอนรวมทั้งก็มารอลุ้นกันว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลไปจากทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเอง ครั้งนี้นะคะเราก็ได้มีการมาอัปเดต แล้วก็มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับผลงานนะคะแล้วก็กิจกรรมดีๆ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้มีการเอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ